ไพ่หมายเลข 18 นะคะ เดอะมูน นะคะ ไพ่ดวงจันทร์นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นพระจันทร์หม่นนะคะ พระจันทร์ด้านความมืดนะคะ เฮคาตินะคะ พระจันทร์ด้านสว่างนะคะ คืออาร์เตมิสนะคะ เจ้าหญิงแห่งจันทรานะคะ จากสุนัข2ตัวด้านซ้ายเป็นสุนัขบ้านนะคะ ด้านขวานะคะ เป็นสุนัขป่านะคะ บ่อน้ำแห่งนี้คือบ่อน้ำแห่งความลุ่มหลงนะคะ กุ้งที่โผล่ขึ้นมาหมายถึงความทรงจำในวัยเด็กนะคะ ความหมายหลักของไพ่ใบนี้ก็คือ ความไม่แน่นอน ความไม่แน่ใจ ความอ้างว้าง ภาพลวงตานะคะ ความวิตกกังวลนะคะ
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ